โอเคนั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละ
อ่ะพี่เป๊กโอเคนะเริ่มนะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะอยากให้พี่เป๊กพูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงอะไรเป็นบ้าง
สวัสดีครับพี่แจ๊กกะลีน ครับผมงานวันนี้เนี่ยครับก็จริงๆแล้วผมเนี่ยทำผลิตภัณฑ์คาร์โซนะครับมา 4 ปีแล้วนะครับมีประมาณ3เวอร์ชันแล้วนะครับก็วันนี้ก็เลยอยากจะเอาภาพต่างๆที่เราไปถ่ายทำกันมาแบบไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศที่ไทยหรือที่ไหนก็ตามนะครับกับ น้ำหอมคาร์โซเนี่ยนะครับอยากจะมา โชว์ให้แฟนๆได้ดูกันแล้วก็เป็นการขอบคุณแฟนๆด้วยอีกครั้งหนึงนะครับที่ ผลักดันให้น้ำหอมของเราก็ได้มี3กลิ่นละ ใช่ครับ
แต่ละภาพมันมีความหมายยังไงบ้างอ่ะพี่เป๊ก
ครับผมจริงๆต้องให้เครดิตน้องแฝดนะครับก็คือแฝดเป็นช่าง ภาพที่ประจำตัวผมเลยนะครับที่เขาจะรู้มุมและรู้ไลฟ์สไตล์ รู้การ movement ของผมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นผมก็ต้องให้เครดิตแฝดนะครับว่า เขาถ่ายออกมาแต่ละภาพเนี่ยมันก็มี mood ที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ ในการโชว์ในวันนี้นะครับ มันก็จะเป็นโชว์ของภาพที่เราถ่ายน้ำหอม Secret นะครับมี Secret และ Breath
ค่ะ
แล้วก็Midnight Kiss ที่อันต่อที่เป็นอันล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็จะมีความแตกต่างกันครับ
ภาพต่างๆไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะพี่จริงมีเยอะมาก
จริงๆมีเยอะครับแต่ว่าก็วันนี้เอาภาพที่เป็นพิเศษแล้วก็ แบบเหมือนยังไม่ค่อยได้มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับมาอวดกันนะครับ
จริงๆภาพนี่คือเราตั้งใจไปถ่ายหรือว่ามันเป็นการ snapshot หรือว่ายังไงบ้าง
เป็นการ snapshot นะครับ แล้วก็ บางทีก็เป็นแบบมุม product อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เล่าบรรยากาศแบบว่าที่ไหนรู้สึกว่าทำงานยากที่สุด
ที่ไหนทำงานยากที่สุดจริงๆก็ไม่มีนะครับแต่มีแต่ความสนุกนะครับก็จะมีที่อิตาลีนะครับเซงกิเตเร่นะครับที่เราจะต้องแบบ เหนื่อยขึ้นรถไฟไปเมืองนึงไปอีกเมืองนึงไปอีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แต่เรียกว่าสนุกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าแต่ละภาพก็เป็นความทรงจำใช่ไหมคะพี่เป๊ก
ใช่ครับใช่ครับเป็นความทรงจำผมแล้วก็ ใครจะไปเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งเราจะได้มี Product ที่เป็นน้ำหอมของเรานะครับ และได้รับการต้อนรับแบบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับสำหรับ การ support แล้วก็ทำให้มี Secret ในทำให้มีColor Zone ในวันนี้ครับผม
ไม่งั้นน้ำหอมสามกลิ่นแสดงความเป็นตัวตนเป๊กยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็คือกลิ่นแรกก็จะชื่อว่าเป็น Secret ใช่ไหมครับ ก็จะแบบเซ็กซี่แล้วก็ลึกลับนิดนึงนะครับ อันที่สองชื่อ Breath นะครับจะสดชื่นหอมนะครับ Midnight Kiss ก็จะเป็นอะไรที่แบบลึกลับแล้วก็แบบ แล้วก็เซ็กซี่นิดนึง
กลิ่นไหนพี่เป๊กใช้บ่อยสุดคะ
จริงๆผมชอบทุกทุกอันนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว เราไม่ได้คือเราไม่ได้เอากลิ่นมาเองแล้วเรามาอะไรแบบว่าทำอะไร เราต้องพิถีพิถันแบบผสมเองอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมาะกับ กลิ่นที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าใช้เสร็จแล้วหมุนเป๊กอยู่ในใกล้ๆเราเลย
ประมาณนั้นนะ
พี่เป็กก็จะวนอยู่รอบๆตัวเรา
เออ วนอยู่เลยครับ
กลิ่นก็จะหอม
อย่างวันนี้ก็คือเซ็กซี่ก็คือดูชุดก็คือแบบว่า
เออ
อ่า
ถ้าถอดได้พี่ว่าถอดดีกว่าเออดู
อ่า
ไม่ดูชุดบางเบามาก
แฟนๆเรียกร้องว่าถอดซีทูได้ไหมคะพี่เป๊ก
เอาก็ เดี๋ยวจะได้เห็น choc chip ครับ
อ่าอ่า
เป๊กที่ผ่านมาคือยอดขายคือเกินเป้าไหมคะ4 ปีที่ผ่านมา
โอเคครับก็จริง ๆ ขวดไซส์ปกติเนี่ยเราขายหมดกันไปแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้เราอยากจะมาให้ทุกคนทำความรู้จักกับ น้ำหอมของผมทั้ง 3 กลิ่นนะครับ มาในแพ็กเกจเดียวกันนะครับเพิ่งเราออกมาอันนี้เนี่ยยังมีอยู่นะครับ เป็นขวดเล็กไซส์30 ml นะครับ เป็นแบบ travel set น่ารักมากๆครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกัน แล้วก็เผื่อว่าทุกคนจะชอบกันอะไรเงี้ยครับ
กระแสตอบรับดีแบบนี้อยากจะต่อไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนยัง
อ่า
support และยังจะให้แบบว่า อยากจะให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมถามถึงความสำเร็จของธุรกิจบ้างพี่เป๊กค่ะพี่เป๊กมองธุรกิจนี้ยังไงบ้างในมุมของเป๊กเอง
ที่ผ่านมามีการแข่งขันสูงนะ
ครับผมก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากนะครับ ต้องขอบคุณต้นสังกัดนะครับ ที่ให้โอกาสขอบคุณแกรมมี่ <coughs> ขอโทษนะครับ ขอบคุณแกรมมี่นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ทำสิ่งที่ผม แบบชื่นชอบเลย
ธุรกิจของศิลปินของดาราเองอาจจะต้องมีสองอย่างพี่เป๊กคืออาจจะง่ายต่อการขายแต่ว่าอีกอย่างก็คือ feedback อาจจะมีทั้งลบง่ายมากด้วยเหมือนกันพี่เป๊กรับมือยังไงกับเรื่องแบบนี้อะครับพี่
ยังไงนะครับ
ดาราเองเขาจะอาจขายของอาจจะมีแบบ feedback สองอย่างคือดีกับไม่ดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ feedback มันจะง่ายมากพี่เป๊กรับมือยังไงกับเรื่องแบบนี้
ยังไม่เห็น feedback ที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็เห็นแต่ว่าก็ เออหอมดีกลิ่นดีอะไรอะไรแบบนี้ก็จะมีบ้างอะไรที่จะบอกว่า แบบแต่มันเป็นคือส่วนน้อยอะนะครับ แต่ส่วนมากก็คือจะชอบ Product ของเรา แล้วก็ packaging อะไรอย่างเงี้ยเราตั้งใจทำอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิมเลยพี่เป๊กค่ะแบบแฟนๆแบบไม่ได้แบบมีแฟนอย่างเดียวแบบนัก
ฝาก
ก็ดีใจนะครับ ยังไม่เห็นแฟนๆเลยนะครับ ตอนนี้
ข้างหลัง
ครับอยู่ข้างหลังนะครับครับ
เขามา support นะคะแล้วเขาทราบโปรเจกต์นี้แล้วเขาว่ายังไงบ้างเอ่ยแบบน้ำหอม
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ Travel Set นะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วเผื่อใครจะเดินทางนะครับ ก็จะ แนะนำให้แบบว่าเนี่ยเรามีขนาดเล็ก 30 ml นะครับ เผื่อใครจะแบบเอาไปฝากใครปีใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถดูได้นะครับ แบบว่าเผื่อใครสนใจครับ
ทุกกัน
ถ้าแซวไปว่าเป็นพ่อค้าท่านหนึ่งได้ไหมคะแบบเป็นแบบพ่อค้า
พอค้าเลือดเหรอครับ ก็ไม่ขนาดนั้นครับ ขายยังไม่หมดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
เห็นว่าถ้าซื้อไอ้ gift set แพ็กเกจไปก็สามารถมาร่วมลุ้นกับรูปนี้แต่ละรูปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือจะได้รูปภาพไปเลยครับ
สุ่ม
ใช่ครับ
จริงๆพี่เป๊กได้เห็นรูปหมดทุกรูปใช่ไหมที่มาแขวนน่ะ
ยังไม่ได้เดินดูเลยนะครับ
จริงๆเราชอบรูปไหนถ้าเราได้ เราคิดว่ารูปไหนมันดูแบบ
จริงๆผมคงชอบทุกรูปหรอกครับ เพราะว่าแต่ละรูปเนี่ยเป็นรูปที่มันมาจาก คอนเซปต์ของ น้ำหอมในแต่ละรุ่นนะครับ บางภาพมันคือแบบ มันแบบ มันไม่ได้ถ่ายที่แบบ เราไปถ่ายหลายที่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกเป็นความทรงจำที่ดีที่ เราได้เก็บไว้อะครับ
พี่เป๊กเลือกมาเองทุกรูปเลยไหมคะขอบคุณชื่อ ขอบชื่อ
ครับผม
พี่เป๊กเลือกมาเองทุกรูปใช่ไหมคะ เลือกมาเองทุกรูปใช่ไหม
เอาเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยกันกับพี่ๆที่แกรมมี่ได้เลือกกันนะครับ อย่างรูปอันเนี้ยใครจะไปคิดว่ามันเป็นภาพที่ออกมาใช้งานได้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นภาพที่ผมถ่ายเล่นๆกับ คุณแฝดเขาในห้องนอน นะครับ แต่มันดันเอามาเป็นภาพที่เป็น key visual ได้เลย
พี่เป๊กฝากแล้วกันค่ะพี่เป๊กค่ะเชิญชวนค่ะแฟนๆแล้วกันค่ะพี่เป๊ก
เอาพี่ช่างภาพมัน
ครับผมก็ขออนุญาต hard sell เลยนะครับ
hard sell เลยค่ะพี่เริ่มเลยค่ะ
โอ้ช้อปปิ้งมาเลยค่ะ15 วิอ่ะ
ยกเลยค่ะ
อ่ะพี่
ครับผมก็คือ
อ่า
Color Soul เนี่ยนะครับ เป็นขนาดแบบ 30 ml นะครับ ข้างในประกอบด้วยแบบว่า น้ำหอมของ Color Soul ที่มีมา
ไม่ได้นะ
ถือผลิตภัณฑ์ข้างไว้อ่ะ
ข้างในก็มี 30 อยากให้เห็นขวดอะครับ
ขึ้นมาอ่ะ อ๋อเปิดดู
เดี๋ยวไป insert นะครับก็คือแบบว่ามันจะเป็นรุ่นแบบตัวจิ๋วๆอย่างเงี้ยน่ามากๆครับ
ดูได้ค่ะ present ได้โอเค
อยากจะให้ทุกคนเอาไปให้แบบ
เป็นของฝาก
คนรักเป็นของฝากหรือว่าไปเป็นแบบ ใช้เองเวลาเราเดินทางแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ราคามันพิเศษไหมคะพี่เป๊ก
ราคาวันนี้ก็พิเศษครับเพราะว่าก็ไม่ได้
พิเศษปกติ
ปกติครับไม่ลดไม่ได้ลด
โอเค
พิเศษปกติค่ะ
ติดต่อถ้าเป็นแฟนสนใจหรือบุคคลทั่วไปสนใจต้องติดต่อซื้อได้ที่ไหนยังไง
ซื้อได้ที่ไหน
ที่นี่เลยครับครับ
มีช็อปตรงนี้เลย
มีช็อปตรงนี้นะครับที่นี่จะทำ3 วันนะครับ ก็
เตอร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
โอเค
โอเค
พี่เป๊กขออัปเดตเรื่องอาการ ปวดหลัง
ครับผม
3 2 3ขอโอเคอัปเดตอาการค่ะพี่เป๊กขาอุบัติเหตุที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่อนข้างแบบเจ็บมากนิดนึงนะครับ เพราะว่า กระดูกหักสี่ซี่นะครับ
ซี่โครงซี่โครง
ใช่ครับ แล้วก็
อ๋อ
ร้าวอีกหนึ่งที่ตรงปลายอะไรนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่มีเฝือกที่จะใส่ได้แค่เป็นเฝือกเป็นแบบที่รัด support อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วช่วงนั้นคุณหมอก็คืออยากให้ผม ต้อง แบบว่าอยู่เฉยๆนะครับไม่ห้ามทำกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเดือนหนึ่งเลยครับแต่ซึ่งเป็นไปไม่ได้เราต้องซ้อมคอนเสิร์ตเยอะมากใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
ก็มันก็เลยไม่ยังไม่หายดีอะครับ ก็ต้องไปเอ็กซเรย์เรื่อยๆว่า
อ่า
เขาจะไปแทงอะไรไหมไปแทงอะไรไหมหรือว่าเขาก็จะเคลื่อน หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าไม่
ก็ตอนนี้ยังไม่หายดีครับ หายใจก็อ่ะยังเจ็บอยู่ครับแต่ตอนนี้ต้องเตรียมตัวซ้อมเต้น กับซ้อมคอนเสิร์ตสำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่นะครับ ก็คือไปกับไบครับ
นี่ยอมถามย้อนกลับไปมันเกิดจากอะไรครับพี่เป๊ก
อะไรนะครับ
มันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากอะไร
ครับผมก็จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ผมประมาทนะครับไปขับATV นะครับรถ ATV คันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มัน
ความ
คว่ำแล้วมันมาทับผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ทับผมเลยนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆอยากเห็นนะครับ
มีรูปเหรอ
ผมฝาก channel ของผมได้ไหมครับ
เอาไปภาพ insert ไปภาพ insert
พอเป็นเสร็จก็คือผมตอนนี้อยากจะเป็นแบบยูทูบเบอร์นิดหน่อยนะครับ ชื่อเพชรผลิต Official นะครับ ก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วจะมีช็อตที่ผมโดนรถทับด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันดูน่ากลัวมากจริงๆนะครับ ก็ ไม่
ณตอนนั้นที่เป๊กโดนเป๊กรู้สึกยังไงบ้างณเวลานั้นว่าเฮ้ยมันจะยังไงหรือมันจะอะไรยังไง
ตอนนั้นก็ไม่คิดเลยนะครับ ว่าจะเป็นไงแต่รู้สึกเจ็บมากปวดมากต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คิดว่าเกือบจะไม่ได้ขึ้นโชว์ใน Grammy RS แล้วนะครับ เพราะว่าเจ็บมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องบอกคุณหมอว่าต้องขึ้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอเลยอนุญาตอะครับ
แต่ว่านึกถึงงานก่อนเลยอันดับแรก
อืม
ใช่ครับ เพราะว่าเราซ้อมเต้น ซ้อมงาน2K ของ Grammy RS ไว้นานมากนะครับ ก็ เราซ้อมแล้วเราก็ต้องแบบทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วเขาขั้นพอไปหาคุณหมอแล้วขั้นตอนกระบวนการรักษาต่อไปมันต้องทำอะไรบ้าง
คุณหมอบอกว่า
ก็คือต้องเอ็กซเรย์ตลอดเวลานะครับ แล้วถ้าเกิดปวดก็ต้องแบบไปหาคุณหมอเลยครับ เวลาผมซ้อมเต้นแต่ละทีก็ มันจะ ปวด มันจะเหมือนแบบมันจะแบบเหมือนขยับเยอะแล้วมันจะปวดอะครับ ก็ ต้องไปหาหมอครับ
มันส่งผลกับการ
เขาบอกไหมเขา
มันส่งผลกับการร้องเพลงไหมคะพี่เป๊กเรื่องหายใจปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเหมือนกันครับเพราะว่าเวลาหายใจก็จะเป็นแบบว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
กระทบเลย ไม่ติด
เจ็บซี่โครงเหรอ
เหมือนเจ็บซี่โครงครับ แล้วว่าลุกหรือทำท่ายากหรืออะไรเงี้ยก็จะเจ็บ
อะไรอย่าง
ถ้าทำท่ายาก
เต้นท่ายากไม่ได้แล้ว
ใช่ครับครับแต่ท่ายากครับ
แล้วอย่างนี้คอนเสิร์ตก็คือเต็มที่
แล้วอย่างเวลานอนล่ะคะ นอนมันแบบว่าต้องตะแคงหรือว่าต้องมีท่านอนเฉพาะ
มันมีจี๊ดนะมันมีจี๊ดนะ
มีครับมีครับก็มีตลอดก็คือต้องผมต้องจริงๆผมต้องใส่ support ตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้ออกงานเลยไม่ได้ใส่มาครับ
พี่เป๊กกลัวไหมว่าถ้าเราไม่ได้พักตามที่หมอบอกกลัวมันจะเรื้อรังไหมแล้วมันกระดูกมันจะไม่ประสานกัน
เขาบอก
วันนี้งาน
มีกลัวเหมือนกันครับเพราะว่าพออันนั้นต่อก็ยังไม่มีเวลาพักนะครับก็ต้องไปกับไอซ์ต่อแล้ว
เออ
ทีนี้ก็เลยแบบว่าอะไรที่เราทำได้ที่แบบไม่ซนมากที่สุดก็จะทำอะครับ
เขาบอก
ก็คือแบบเราก็จะอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกไหมเขาว่าระยะเวลาที่จะหายดีเป็นปกติคือประมาณไหนคะ
ใช้ระยะเวลานานไหม
เวลานานไหม
ก็คือตราบใดที่เรามีเวลาพักให้มันอยู่กับที่ให้มันสมานตัวเองนะครับก็
พักเยอะก็หายเร็ว
พักเยอะก็หายเร็วถ้ายังซนก็ยังก็ไม่หายนะครับ
ก็ไม่ค่ะ
อืม
ก็
ซึ่งตอนนี้ต้องซ้อมคอนเสิร์ตเยอะแค่ไหนพี่เป๊ก
ไปก็ไป
เยอะก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็เกือบจะทุกวันนะครับไหนจะต้องคือผมยังไม่ได้เตรียมตัวแบบว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่ก็ต้องแบบ ทำ รูปร่างหน้าตาให้โอ
อ่ะ
ไม่หรอก
เคใช่ไหมให้ดีใช่ไหมครับ
ไม่งั้นพี่ถามอาการอย่างเงี้ยมันทำให้เรื่องงานต้อง cancel ไหมหรือว่าต้องลดหรือว่ายังไง
มีบ้างครับมีบ้างครับก็จริงๆแล้วออกจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ทั้งทีเราจะต้องก็ต้องแบบ fit and firm ใช่ไหมครับ
อ่า
ช่วงนี้ก็เสียใจมากที่
ปิดกลาง
ยังไม่ได้ทำ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะครับออกกำลังกายอย่างเต็มที่เพราะยังเจ็บอยู่อะครับผม
แล้วเพลงใหม่เราก็เต้นด้วยไง
เออ
Night Bird อ่ะ
Night Bird อะ Night Bird อะครับขอบคุณมากครับที่จำได้นะครับ ก็เป็นเพลงใหม่นะครับขอโอกาสโปรโมทเลยนะครับก็ มี Night Bird นะครับที่เป็นเพลงใหม่ของผมนะครับออกมานะครับก็อยากจะฝากทุกคนเลยนะครับมันก็เป็นสไตล์แบบ อาจจะเป็นแบบไม่ค่อยเหมือนเพลง ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะไม่อยากจะทำอะไรให้มันสนุกสนุกแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบฟังอะไรแบบสนุกสนุกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างถ้าต้องขึ้นเป๊กออฟไอแล้วมันจะมีผลต่อการเต้นไหมเพราะน่ารักน่า love มันก็ต้องเต้นเยอะ
โอ้
แล้วเพลงนี้ก็ต้องเต้น
อยากจะบอกว่าน่ารักน่า love นี่คือธรรมดาไปเลยนะครับเพราะตอนนี้เรามีเพลงใหม่นะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ
อ่า
อ่ะ
เป็นเพลง แบบเฉลิมฉลอง 15 ปีเป็นออฟไบส์
อ่า
นะครับก็คือมีแค่คนโทรผิดไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมีแค่คนโทรผิดไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมีเป็นอีกเพลงหนึ่งครับเหมือน
อ่า
ซึ่งเต้นหนัก
กันเป็น
คือ
กว่าเดิม
เพลงใหม่
เพลงอะไร call center
ไปเลยเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับก็ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะได้ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
บัตรยังหาได้อยู่เนาะพี่เป๊กตอนนี้บัตรยังหาได้อยู่
บัตรยังได้อยู่ครับน่าจะยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าเริ่มแบบเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือน้อย
ก็รีบๆซื้อกัน
ครับอยากจะให้ทุกคน ถ้าเกิดมีเวลาว่างอยากจะไปเชียร์กัน หรือว่าอยากจะไปรำลึกความทรงจำตอนที่เราเด็กๆนะครับ 15 ปี Beck of Ice แค่คนทนผิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็เชิญนะครับ เจอกันนะครับวันที่ 4 แล้วก็ 5 พฤศจิกายนนะครับ ที่ Paragon Hall ครับผม
อยากให้พี่เป๊กสุดท้าย spoil ให้แฟนคลับว่าจะได้เห็นเป๊กออฟไนท์ในรูปแบบไหนที่ห่างหายกันไปนานกลับมารวมตัวครั้งนี้
ครับผมการมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการเจอกันแบบพิเศษเลยนะครับ เพราะว่า ทุกคนพกความ เขาเรียกว่า 15 ปีแล้วก็ผ่านอะไรกันมามากใช่ไหมครับ เราก็ได้เรียนรู้อะไรกันมาแบบพอสมควร เราก็มีความมีของอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะไปใส่กันบนคอนเสิร์ตในรอบนี้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครว่างเชิญมาดูคอนเสิร์ต Beck of Ice
เชิญมาดู
เชิญมาดูนะครับบัตรยังพอจะมีเหลืออยู่นะครับ ดูกันได้ที่ theconcert.com นะฮะ
แหมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับผม ขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับ
รูป มือถือนี้ครับผมถ่ายรูปก่อนจ้า
สักหน้า ไปกล้องนี้นะ หนึ่งสองหนึ่งสอง
แล้วฝั่งนี้ลูกครับผมครับผม1 2 3ครับอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคจ้าขอบคุณครับ
Jiggaban
ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ
พี่เป๊กสายตานี้หน่อยพี่เป๊ก พี่เป๊ก พี่เป๊กสายตานี้หน่อย
มีลูกเก่งเนี่ย
พี่เป๊กกล้องน้องหน่อย
อึงอ่างกะปีกะปอ
พี่เป๊กให้น้องหน่อย
อึงอ่างกะปีกะปอ อึงอ่างกะปีกะปออึงอ่างกะปีกะปออึงอ่างกะปีกะปอ
พี่เป๊กกล้องน้องหน่อย
เหมือนกับอึงอ่างกะปีกะปออึงอ่างกะปีกะปอ
พี่เป๊กขอแนวตั้งอีกทีนะครับ
อ่ะพี่เป๊กขยับให้พี่หน่อยลูก
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
อ่ะแป๊บนึงนะลูกนะเอออย่ามาลูกตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้ลูกเออลูกนี้ตรงนี้ค่ะเออ อ่ะเป็นท้ายเมื่อกี้เป็นท้ายพี่หน่อยเมื่อกี้ซ้อมมาพอดี
เท่มาก
บอสเราไปก่อนไปกับบอส
เออ อีกรอบนึงครับ
ได้ยัง อ่ะพี่เป๊กกล้องน้อง
อ่ะพี่เป๊กรอบนึงพี่เป๊กพี่
สะท้อนอ่ะ พี่เป๊กกล้องน้องหน่อย
อ่ะพี่เป๊กของแน่นอนที
Jiggaban Jiggaban พี่เป๊ก
พี่ เป๊กรอบนึงแน่นอน